มาชมสวนยูคานะ ยูคา H สี่ ครับ เนื้อเยื่อ H สี่ เมื่อวานก็ไปมาแล้ว เมื่อวานน่าจะ นี่ครับ อันนี้สองปีเจ็ดเดือน นี่สองปีเจ็ดเดือนครับ ความสูงไม่ต้องถามถึง ปลูกสองคูณสองเมตร ลำต้นหัว มีเปลือกแตกมาก ต้นงาม แต่ว่าสองคูณสองจากทีเนี่ยจังหน่อย มันก็เลย ต้นจอยๆ ทางมันงามครับทางมันบ่งามขอบขอบเพิ่นละ มันงำ งำต้นไม้ใหญ่เพิ่นหลายอยู่ กอบทางพุ่นก็งำต้นยูคา ทางกลางๆมันเนี่ยนี่แหละจังงาม ไล่เบิ่งความสูง เก้าเมตรสิบเมตรพุ่นละสองปีเจ็ดเดือน โครงการ ยูคาไปเฮ็ดคอกควาย ไอ้คอกงัว โอ้ความสูง งามแฮงครับ พอดีละท่านนั้นที่นาก็พอได้อยู่ย่าย เฮ็ดไม้แปรมัน <laughs> อืมเฮ็ดแปร สองปีเจ็ดเดือน อ๋อเอาไปยังไม้ยูคาการใช้งานน่ะใส่ถึงวิธี อยู่ได้สิบปี สิบสิบห้าปี ตัดแล้วไปแช่น้ำก่อน ครับนี่ ทางนี้มันงำต้นใหญ่บ่ต้องพูดถึงหรอกหากใหญ่ของเก่า งำต้นใหญ่ต้นที่ว่าเพิ่นปลูก ไปเก่าแล้ว <laughs> ถ่ายวิดีโอ สำนีแต่มันก็สู้ได้คักเตอร์แล้ว H สี่ ครับ อันมันมันบ่งำก็ ที่แล้วมาตรฐานมันเลยนะ เออเดี๋ยวสิย่างไปทางพุ่นละ สิบเมตร มันคักๆอีนี่ก็สิบสองเมตร คิดว่านี่บ่หลุดแท้ละ นี่นะครับ ลำต้นพอดีเลยปีหน้า ปีหน้าก็สิได้สามปี เออมันก็สิเป็นสี่ปีนี่วะอันนี้สองปีเจ็ดเดือน เดือนตุลาปลูกเดือนตุลา นี่ครับโอ้ งามเด้อลำต้นบ่ต้อง ว่าซำใดเดี๋ยวกำให้เบิ่ง เผ็ดกำมันบ่หุ่มอยู่แล้วล่ะมันแห่งสิขาดซำใดนี่ โอ้ เส้นผ่าศูนย์กลางบ่ได้ เสือกมาวัดเบิ่งเนาะ สองปีเจ็ดเดือน H สี่ เนื้อเยื่อครับ มาตรฐาน ต้นบ่ใหญ่ก็สร้างมันคันมันสูงหลายไปสร้างน้ำหนักมันก็สิได้หลายเองแหละเนาะ
Okay.
<laughs> เพราะว่าเขาปลูกสองคูณสองครับ เออเดี๋ยวสิย่างไปอยู่ ปลูกสองคูณสองมันก็สิธรรมดาละครับอย่างอาหารกันแหน่จักหน่อย เอา รีวิวให้เบิ่ง ว้ายมาตรฐานเนี่ย เอาละ แม่นี่ก็ได้อีก นะ ความสูง เบิ่งอะไรบ้านี้ โอเคครับผม